สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมรับฟังแนวทาง หวยฮานอยมื้อนี้นะครับเนาะ มื้อวานก็ผลประกอบการก็ ปกติกับพิเศษก็สลับกันนะครับเนาะไปเข้า ก็ยังดีที่ได้ชุด ฮานอย VIP มาอยู่เนาะเข้าชุดเน้นมื้อวานนี้นะครับผมกะ มื้อนี้มาเบิ่งกันต่อครับผมมื้อนี้วันที่ 29 นะครับ เป็นวันพุธนะครับ วันพุธที่ 29 นะครับผม มาเบิ่งอยู่ที่ฮานอยพิเศษกันก่อนเลยครับผมฮานอยพิเศษมื้อนี้ได้เด่น 1 กับเด่น 2 นะครับผมเด่น 1 รอง 2 นะครับเนาะ จับคู่นะครับผมจับคู่ก็จะได้ 15 16 นะครับ 25 26 35 36 นะครับเพื่อนๆแล้วก็มี 56 57 67 68 58 นะครับหวย ชุดเต็ม อาจจะหลายยักน้อยนะครับหวยบอชนนะครับเนาะบอชน แต่ว่าก็มีชุดเน้นให้คือเก่านะครับผม ก็ให้ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งเนาะมาค่อยตามนะครับผมแนวทางทุกแนวทางมีความเสี่ยงนะครับคิดจาก ย้อนหลังนะครับผม อนาคตก็รอรุ่น เมื่อแรงน้ำกันนะครับผม ก็ ชุดเน้นเน้นมื้อนี้ก็คือ มี เน้น1นะครับเนาะ15เน้น15นะครับเพื่อนๆเด้อแล้วก็16นะครับ1661นะครับผมจุดรองก็เป็น25 26นี่แหละครับ ลอง ที่เหลือก็เป็น ชุดกันนะครับผมตัวใดเพื่อนๆมักคอยตามนะครับเนาะ ส่วนมากที่ เวลาคนคำนวณเล่นก็เล่นได้ชุดเน้นนี่แหละครับเล่นหลายๆก็บ่ไหวเนาะครับเนาะ สามตัวมื้อนี้ก็มี215 216นะครับผมแล้วก็225 226นะครับผม มื้อนี้มักเลข2หลักร้อยครับผมคิดว่ามื้อนี้2สิมาอยู่ ถ้าบ่หลุดเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นแนวทางของฮานอย พิเศษเนาะครับเนาะเพื่อนๆก็ฝากพิจารณาเบิ่งเนาะ15 16นะครับแล้วก็25 26นี่คือชุดเน้นของฮานอยพิเศษครับผม ไปเบิ่งฮานอยปกติกันต่อครับผม ฮานอยปกติมื้อนี้ก็ได้เด่น 1 ร่อง 2คือกันครับเพื่อนๆ สูตรมัน มื้อนี้ สูตรมาใกล้ๆกันนะครับบ่แน่อาจ จะออก ใกล้ๆกัน1 2 3หน่อยเลยครับ นี่ก็เป็นบ่อยนะครับผมก็คือ ฮานอยปกติมื้อนี้ครับผมวันที่29นะครับผม ของพฤศจิกาเนาะเด่น1ร่อง2นะครับก็มีจับคู่14 15 16นะครับ24 25 26นะครับเพื่อนๆชุดเต็มเนาะแล้วก็มี4 6 4 7 5 6 5 7แล้วก็17 27เนาะครับเนาะ ส่วนชุดเน้นนะครับผมชุดเน้นมื้อนี้ก็เป็น1 1 4 1 5กันครับ แล้วก็ชุดรองก็เป็น2 4 2 5นะครับผม ชุด นะครับเพื่อนๆเน้นกับรองนะครับเนาะ ตัดออกมาให้เหลือ4ชุดที่เหลือก็เป็น เพื่อนๆมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งนะครับชุดเต็มนะครับผมส่วน3ชุด3ตัวของฮานอยปกติมื้อนี้นะครับเนาะก็เป็น1 1 4 1 1 5นะครับผม แล้วก็2 1 4 2 1 5 2 1 6 1 1 6นี่คือเป็นโตกันเนาะครับเนาะเพื่อนๆมักค่อยตามนะครับผมตรงใจค่อยจัดเนาะแนวทาง ของฮานอยปกติครับผม มาเบิ่ง แนวทาง VIP กันต่อนะครับผมเนาะ VIP มื้อนี้ก็ได้เด่น2นะครับผมร่อง4เนาะครับเพื่อนๆ ก็จับคู่มาได้ก็สิมี1415นะครับผม1718แล้วก็2425 2728แล้วก็3435เนาะครับเนาะ ชุดเน้นมื้อนี้ก็คือ2425เนาะครับเพื่อนๆ2425เนาะ ที่ไฮไลท์ไว้ให้แล้วก็ชุดรองก็สิเป็น1415เนาะ แนวทางของ VIP มื้อนี้ VIP เดินดีมา2มื้อแล้วมื้อนี้ก็หวังว่า จะมาอีกเนาะครับเนาะ เป็นความหวังเลยครับความหวังของผมเลย VIP ตอนนี้ก็คือ มาตัวเน้น2มื้อเลยมื้อนี้ก็หวังว่าจะมาอีกเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ ให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งนะครับผมก็3ตัวมื้อนี้ก็เป็น324 325นะครับผมชุดรองก็เป็น314 315เนาะครับผมเนาะ ก็มื้อนี้มีแนวทางมาฝาก เพื่อนๆ สำหรับหวยฮานอยมื้อนี้ครับผมกับ ฝากพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ มักค่อยตามนะครับเพื่อนๆตรงใจค่อยจัดนะครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับผมเนาะก็สิมีแนวทางดีๆมาฝาก เพื่อนๆในมือต่อๆไปครับเพื่อมือนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับผม